สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโปรแกรม PowerPoint กันอีกนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าการใส่วีดีโอในตัวอักษรเขาทำกันยังไง ง่ายๆไม่ยากค่ะ ดูแล้วทำได้แน่นอนค่ะ เราไปดูวิธีทำกันนะคะ ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย แล้วก็เลือกสไลด์มา1อัน เลือกรูปแบบมาค่ะ เราไม่ต้องการพื้นหลังเราก็เปิดสไลด์ใหม่ก็ได้ค่ะง่ายๆ อันนี้ไม่ใช้ก็ลบไป พอได้สไลด์เปล่าๆแล้วเราก็มาพิมพ์ตัวอักษรค่ะ ไปที่แทรก แล้วก็ไปที่อักษรศิลป์เลยค่ะ เลือกรูปแบบมา1รูปแบบค่ะ เลือกตัวที่ อันนี้ก็แล้วกันค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนอักษรเป็นอักษรสีขาวนี่ค่ะ แล้วก็พิมพ์เข้าไป ที่จะพิมพ์คำว่า การใส่ วีดีโอ ในตัวอักษร ได้มา1แถวแล้วค่ะ จะทำสัก2บรรทัดนะคะ แล้วก็กดแทรกเข้าไปใหม่ กดอักษรศิลป์ ใช้ตัวเดิมก็ได้ค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีขาวจะได้เห็นชัดๆ พิมพ์เข้าไป ด้วยโปรแกรม PowerPoint พอได้ตัวอักษรแล้วเราก็มาจัดตัวอักษรให้เป็นตัวใหญ่กันค่ะ จะไปเลือกตรงฟอนต์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงรูปแบบเนี่ยค่ะ หรือไม่ก็ ไปที่รูปแบบตัวอักษร ไปที่เอฟเฟกต์ข้อความเลยค่ะ กดเอฟเฟกต์ข้อความ การแปลง แล้วก็มาใช้อักษรศิลป์ตรงนี้กันเลยค่ะ ที่เคยทำ กดขยายใหญ่ขึ้นเลยนะคะ ขยายใหญ่ได้ตามที่ต้องการเลย ข้างล่างก็เหมือนกันค่ะ กดตัวใหญ่ๆ เวลาใส่วิดีโอแล้วจะได้เห็นชัดๆ การใส่วิดีโอในตัวอักษรด้วยโปรแกรม PowerPoint พอเราได้ตัวหนังสือที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ พอได้อักษรตามที่ต้องการแล้วเราก็ไปที่ชุดรูปแบบค่ะ รูปร่างตรงนี้ กดไปที่สี่เหลี่ยมค่ะ ใส่ นี่สร้างรูปแบบมาหนึ่ง ชุด ไปดูที่รูปแบบนะคะ เราก็เอาเส้นกรอบรูปออกเราไม่ใช้ค่ะ กดที่ไม่มีเส้นขอบ อันนี้ จะใส่เต็ม หรือไม่เต็มก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วเราก็มาจัดให้เรียบร้อยค่ะ พอจัดเรียบร้อยแล้วเราก็ย้าย ชุดรูปแบบนี้ไปข้างหลังค่ะ ไปข้างหลัง เห็นไหมคะ ตัวอักษรก็จะมาอยู่ด้านหน้า เสร็จแล้วเรากด Ctrl ตัวอักษร Ctrl อีกบรรทัดหนึ่ง เราจะต้อง Ctrl ทั้งหมด 3 อันเลยนะคะ ทั้งชุดรูปแบบที่เราสร้างมาที่เป็นสี่เหลี่ยมเมื่อกี้ แล้วก็ตัวอักษร กด Ctrl ให้จัดเป็น กด Ctrl ให้อยู่เป็นกลุ่มกันแบบนี้ แล้วก็ไปที่ภาษารูปร่างค่ะ กดไปที่ภาษารูปร่างแล้วกดลบ เห็นไหมคะ พอกดลบเขาก็จะเจาะตัวอักษรให้เรา อันนี้เจาะตัวอักษรเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเจาะตัวอักษรแล้วเราก็ไปใส่วิดีโอที่เราต้องการจะให้เข้าไปอยู่ในตัวอักษร เราก็กดไปที่แทรก แล้วกดไปที่วิดีโอ หรือจะไปโหลดในโปรแกรมฟรีต่างๆก็ได้ค่ะ เลือกดูนะคะ พอได้วิดีโอที่เราต้องการแล้วเราก็กดแทรกลงไป กดแทรกลงไปวิดีโอนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าสุดนะคะ เราก็มาลองเล่นดูนะคะ ที่อีทเลือกมานี่ตรงกลางมันจะไม่มีเปลวไฟใช่ไหมคะ ออกมาแล้วมันก็จะไม่ค่อยสวย อีทก็จะมาตัดกรอบวิดีโอได้ค่ะ ตัดเฉพาะตรงที่เราต้องการ ตรงนี้เลย พอตัดแล้วเราก็ลากขึ้นขยายให้มันครอบคลุมตัวหนังสือที่เราสร้างขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ย้ายวิดีโอนี้ไปอยู่ด้านหลัง ย้ายไปอยู่ด้านหลังแล้วลองกดเล่นดูนะคะ นี่ค่ะ ตัวอักษรที่เราสร้างขึ้นมามันก็จะมีเปลวไฟที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้ เห็นหรือเปล่าคะ ง่ายๆไม่ยาก ยังไงก็ลองทำดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ บ๊ายบายค่ะ